ครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ พบกันอีก เช่นเคย สำหรับในสัปดาห์ที่สาม หลังจากที่เปิดภาคเรียนในช่วงหลัง ปีใหม่มา เราก็ ไม่ได้เจอหน้ากัน แต่ก็ ยังพบกันใน รูปแบบของการเรียน ออนไลน์กันนะครับ คงจะมีข่าวดีในช่วงต้นเดือนกุมภาเราอาจจะได้เปิดเรียนเป็นปกติแล้วนะครับ โอเคหวังว่านักเรียนที่อยู่ทางบ้าน กับผู้ปกครองคงจะสบายดี รวมทั้งครอบครัวปู่ย่าตายายพ่อแม่เรานะครับ ที่สำคัญเราก็อย่าลืม ตามงาน ตามงานทุกวิชาไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นวิชา หน้าที่พลเมืองการงานอาชีพหรือสังคมประวัตินะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมสังคม มาสเตอร์เบิร์ดนะครับ แล้วก็ประวัติศาสตร์ด้วย โอเควันนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องของความปรองดองสมานฉันท์ ทำไมเราถึง ต้องเข้าใจหรือว่าต้องเรียนรู้เกี่ยวกับความปรองดองสมานฉันท์เพราะว่า เกี่ยวกับชุมชนเชื้อชาติศาสนาทุกอย่างนี้เรามีความแตกต่างกัน สัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงในเรื่องของความเหมือนและความต่างระหว่างบุคคลใช่ไหมครับ ระหว่างความเหมือนและความต่างระหว่างบุคคลก็พูดถึงในเรื่องของ ด้านลักษณะของทางกายภาพ แล้วก็ลักษณะทางสังคม ทางกายภาพเป็นยังไงทางกายภาพก็หมายความว่าเป็นสิ่งที่เรามองเห็น หน้าตาเพศชายเพศหญิงสูง ต่ำดำขาวพวกนี้เป็นต้นนะครับสำหรับลักษณะทางสังคมก็ เป็นความเชื่อทัศนคติวิถีชีวิตบทบาทสถานภาพความ เคารพนับถือแม้กระทั่งการนับถือศาสนาต่างๆ เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ หมายความว่ามันก็จะต่อเนื่องต่อเนื่องเกี่ยวกับ ความปรองดองสมานฉันท์หมายความว่าบุคคลย่อมมีความแตกต่างกัน แต่แตกต่างระหว่างบุคคลของเราเป็นเบื้องต้น นี่นะครับ แต่เราก็ต้อง มีหลักปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันให้เหมาะสมกับผู้ที่แตกต่างกับเรานะครับ ในใบงานนี้นักเรียนก็ได้รับแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะยกตัวอย่างของกรณีตัวอย่างของโยโย่ กรณีตัวอย่างของโยโย่เนี่ยเขามีฐานะยากจนกว่าเพื่อนๆในชุมชนของเขานะครับ แต่เพื่อนของเขานี่ก็ตั้งทุกคนต่างเข้าใจ ว่าโยโย่สถานภาพ ทางบ้านของเขาเนี่ยมี เป็นแบบนี้ แต่เพื่อนทุกคนก็ไม่ได้รังรังเกียจแล้วครับแล้วก็ไม่ได้ล้อล้อเลียนหรือว่าหยอกล้อไม่ได้ รังเกียจดูถูกอะไรของเขาต่างช่วยเหลือให้กำลังใจโยโย่เสมอ ตัวอย่างเช่น เป็นเพื่อนเล่นด้วยแล้วก็ให้โยโย่เนี่ย ยืมอุปกรณ์การเรียน แล้วก็ยังช่วยอธิบายบทเรียนกรณี โยโย่ไม่เข้าใจ ที่สำคัญก็ เพื่อนของโยโย่ก็มีน้ำใจ มีน้ำใจให้แก่โยโย่ด้วยนะครับ อันนี้ กรณีตัวอย่างที่หนึ่ง แล้วเราก็ ด้านฝั่งขวามือก็ให้เราบอกแนวทางปฏิบัติ ที่เหมาะสมนะครับแนวทางที่ปฏิบัติที่เหมาะสมในเรื่องนี้ หรือในสภาพชุมชนหนึ่ง สอง สามเราก็บอกมานะครับ อ่าโอเคสำหรับ ความขัดแย้งกับเพื่อนในชุมชน ตอนที่สองก็จะพูดถึงกรณีของแก้วกับนุ่น แก้วและนุ่นเนี่ยเขาต้องการที่จะเล่นชิงช้า สมมุติว่าเราไปเล่นชิงช้าอยู่ที่ในชุมชนหมู่บ้านของเราหรือว่าในสวนสาธารณะ เราเราไปถึงก่อนชิงช้าหมายความว่าเราไปถึงชิงช้าก่อนเพื่อน เราก็ต้อง เล่นก่อนบางคนก็อ้างแต่ในเนื้อเรื่องเนี่ยแก้วและนุ่นเนี่ยเขาต้องการที่จะเล่นชิงช้าที่สนามเด็กเล่นของหมู่บ้าน ทั้งสองคนเนี่ยเขาเดินมาถึง ถึงพร้อมกันพูดพูดง่ายๆมาถึงพร้อมกัน ต่างฝ่ายก็อ้างว่าตนเองเนี่ยมาถึงชิงช้าก่อนแล้วก็จะเล่น หมายความว่าจะเล่นก่อนให้ได้ ทั้งสองก็เลยทะเลาะกัน พูดง่ายๆแก้วกับนุ่นเนี่ย ทะเลาะกันเลยอืม จากเรื่องนี้ก็เลยจะให้นักเรียนเนี่ยลองวิเคราะห์ วิเคราะห์สาเหตุของเรื่องแล้วก็ผลผลของเรื่องนี้เป็นยังไง พร้อมทั้งบอกวิธีการแก้ปัญหา การแก้ปัญหานะครับ เรื่องที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งนี่คือ เราต้องอยู่ร่วมกับผู้ที่แตกต่างให้ได้ เรื่องที่สองเราต้องแก้ปัญหาเรื่องความขัดแย้งในชุมชนให้ได้ อ่าโอเคเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาสเตอร์ จะพาทำเลยอ่าเดี๋ยวจะไม่ได้กระทบกับวิชา ประวัติศาสตร์มาสเตอร์เบิร์ดหรือว่า วิชาอื่นๆนะครับ การงานด้วยการงานมาสเตอร์ก็พาทำ พาทำเลยอ่าโอเค แนวทางที่ปฏิบัติตนให้เหมาะสม กรณีกรณีเพื่อนในเนื้อเรื่องนะครับหรือว่า ในชุมชนสถานการณ์จริง เราอาจจะหนึ่ง หนึ่งก็ มีน้ำใจใช่ไหมครับมีน้ำใจอ่ามีน้ำใจอ่าให้ ให้เกียรติกันและกันเกียรติกันและกันอ่าสองอะไรครับอืม สองถ้าเราเอาตามตามเนื้อเรื่องถ้าถ้าตามเนื้อเรื่องนี่ ถ้าตามเนื้อเรื่องก็คือ เพื่อนเพื่อนอ่าเพื่อนเพื่อนของโยโย่เนี่ย อ่าให้อ่าให้โย ให้โยโย่เนี่ยยืม ยืมอุปกรณ์ อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การเรียนนะครับแล้วก็ช่วย ช่วยอธิบายบทบทเรียน เป็นเพื่อนเล่นพวกนี้นะครับคอยช่วยเหลือพวกนี้นะครับช่วยช่วยเหลือ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือกันโอเค ก็จะประมาณนี้มีน้ำใจช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ กันครับ ไม่ไม่หยอกล้อหรือว่าไม่ล้อเลียนไม่ล้อเลียนเพื่อน ไม่ล้อเลียนเพื่อนที่ต่างที่ต่างกับเรา ต่างกว่าเรา เพื่อนเรามีมีหลายมีหลาย อย่างที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่เราก็เป็นเพื่อนกันเราก็ ให้ให้เกียรติกัน ข้อที่สามเพิ่มอาจจะ ให้ ให้ความ ความรักดีกว่าเนาะความรัก และ เคารพกัน ความรักและเคารพกัน หรือให้เกียรติกันนะครับให้เกียรติกัน ให้เกียรติกัน เป็นเพื่อนกันอ่าโอเค ต่อมาเรามาดูตอนที่สอง ตอนที่สองเนี่ยพูดถึงเรื่องของแก้วและนุ่น แก้วและนุ่นเนี่ยเขา ไปถึงสนามเด็กเล่นเขาจะเล่นชิงช้าแต่เขามาถึงพร้อมกันเขาก็เลย แย่งกันเล่น ทะเลาะกัน สาเหตุ สาเหตุเราก็บอกว่า เป็นอะไร สาเหตุของเรื่องคืออะไรครับ สาเหตุของเรื่องก็คือ แย่งกันเล่นชิงช้าใช่ไหมครับ แย่งกัน เล่น ชิงช้าเราก็ตอบว่าแย่งกันเล่นชิงช้า สาเหตุก็คือแก้วกับนุ่นนี่แหละแย่งกันเล่นทะเลาะกัน แย่งกันเล่นชิงช้า แล้วก็ แล้ว แล้วก็ทะเลาะ ทะเลาะกัน ถ้าทะเลาะกันก็ ถ้าผู้ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะไม่อาจจะไม่พูดกันหน้าบูดหน้าบึ้ง ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะใช้กำลังแต่เราก็ไม่ควรนะครับควรที่จะหลีกเลี่ยง ผลเป็นอย่างไร ผลก็คือ ต่างต่างฝ่าย ต่าง ต่างทะเลาะ ต่างทะเลาะกัน ต่างทะเลาะกัน สำหรับการแก้ปัญหา ถ้าเราถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเราไปถึงชิงช้า เราจะแก้ปัญหาอย่างไร เราอาจจะแก้ปัญหา อืม ก็คือเปลี่ยนกันให้เล่นใช่ไหมครับ เปลี่ยนกัน เล่น เล่นคน คนไหนเล่นก่อนก็ได้เปลี่ยนกันเล่นให้อภัย ให้อภัยกันทะเลาะกัน ให้อภัยกันเปลี่ยนกันเล่น สอง สองอะไรครับ อ่าสองก็ พูดคุย พูดคุยตกลง กัน แล้วก็ แล้ว แล้วเปลี่ยน กัน เปลี่ยนกันเล่น ก็แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรกันให้อภัยกัน เพราะว่าชิงช้า ชิงช้าที่หมู่บ้านเนี่ย เป็นสาธารณสมบัตินะครับชิงช้า ชิงช้านี่เป็น สาธารณสมบัติ ควรแบ่ง ควรแบ่งกันเล่นหรือว่าควรผัดกันเล่นนะครับ ควรผัดกันเล่นควรแบ่งกันเล่นอ่านี่นะครับ แบ่งกันเล่นนะคะตกลงนี่ เพราะชิงช้าเป็นสาธารณสมบัตินี่ขอโทษนะจ๊ะ ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเล่นต่อจากเธอเราก็เราก็จะพูดประมาณนี้ เราเล่นด้วยกันนะ ถ้าถ้าถ้าเป็นเพื่อนกันเราอาจจะเป็นการเป่ายิงฉุบอ่าอันนี้ก็ได้ หรือผัดกันเล่นใครเล่นเล่นคนละ หนึ่งนาทีคนละห้านาทีหรือว่าเล่นคนละหนึ่งเพลงเราอาจจะร้องเพลงแล้วก็ผัดกันเล่น เพราะว่า จะได้มีเพื่อนเล่นด้วยแล้วก็ชิงช้าก็เป็นของส่วนรวมทุกคนก็เล่นได้ด้วย โอเคสำหรับวันนี้ก็พูด ถึงในเรื่องของกรณีตัวอย่างของโยโย่ที่มีฐานะยากจนกว่าเพื่อน แล้วก็ความขัดแย้งกับเพื่อนในชุมชน เราก็หาทางออกยังไงแก้ยังไง เวลาอยู่บ้านเราเล่นกับเพื่อนเราก็ต้องรู้จักมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลา มาสเตอร์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย